สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องบ่อพลอย Family นะคะ วันนี้นะคะ ปล่อยสองพี่น้องเข้าป่าจ้า ปล่อยสองพี่น้องเข้าป่านะคะ มาแล้วนะคะตัวเล็กของเรา โอ้ยเจอกันแล้วจ้า สาวน้อยของเรานะคะ วันนี้เป็นช้างป่าหนึ่งวันนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะ โอ้ยโอ้ยอุ้ยรักน้องรักน้องรักน้อง อุ้ยทำไมมีแต่คนรักน้องเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยรัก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  รักจังเลยดูนะคะแม่แม่จ๋าอ่ะ พี่ๆขาดูนะคะ ความน่ารักนะคะ วันนี้ปล่อยน้องนะคะ เป็นช้างป่านะคะ นะคะมาอ้อนมาอ้อนเขามาอ้อนเขา เสียงใครคำราม เสียงคุณแม่นะคะ คุณแม่คุณแม่บอกเงินคำราม <laughs> จะไปไหนจ้าจะไปไหนคะจะไปไหนจะไปไหนคะจะไปไหน ไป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 แล้วนะคะ วันนี้เป็นช้างป่าหนึ่งวันค่ะ เป็นช้างป่าหนึ่งวันโอ้ยโอ้ยพี่อ้อมโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไปไปอุ้ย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 เป็นช้างป่าหนึ่งวันนะคะ เออมาล่อกินของพี่อ้อมนะคะ มาล่อกินของพี่อ้อมจ้า อู้พี่บัวของเราก็มานะคะ พี่บัวก็มาจ้าไปแล้วนะคะ ช้างป่านะคะ วันนี้ปล่อยเป็นช้างป่านะคะ ปล่อยเป็นช้างป่าจ้า <laughs> ไปแล้วนะคะ พี่บัวเป็นช้างป่าแล้ว อ่ะพี่บัวเข้าป่าไปแล้วนะคะ พี่บัวเข้าป่าแล้วค่ะ ว้าวพี่บัวสุดหล่อออกจากป่าแล้วออกจากป่าแล้วไปแล้วนะคะ สุดหล่อของเราเข้าป่าไปแล้ว ชมวิวนะคะ ชมวิวในป่าอ่ะ สามพี่น้องนะคะ โอ้โหไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ มีตัวเล็กเรามาล่อนะคะ โอ้ยไปล่อกินของพี่อ้อมหมดแล้ว ต้องเอามาใช้คืนพี่อ้อมนะคะ เด็กๆดูนะคะ มากินอาหารของพี่อ้อมนะคะ พี่อ้อมก็เสียสละเหลือเกินนะคะ เสียสละมากๆเลยให้น้องนะคะ ตัวเองไม่ยอมกินไม่ยอมทานนะคะ ปล่อยให้น้องได้กินนะคะ ความรักของพี่อ้อมมีต่อน้องบ่อพลอยนะคะแม่แม่ขา วูพี่บัวไปแล้วลูกหนูพี่บัวเข้าป่าไปแล้ว พี่บัวไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปอะไรจีจีล่ะ ไปแล้ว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 ไก่คู ไปแล้ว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 วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่อ้อมก็จะไปด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยช้างป่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อ่ะอ่ะจะเอายังไงจะไปทางไหน จะมายังไงพี่อ้อมจะไปด้วยอ่ะไปไม่ได้นะคะ ไปไม่ด้วยไปไม่ได้นะคะพี่อ้อมยังติดโซ่อยู่ สามเชือกนั้นอิสระนะคะอิสระจ้ะ โอ้ยมามามาอีหลาออกมาออกมามา มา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 ทางนี้ลูกมา อุ้ยชุดหล่อของเราออกมาแล้ว โอ้ยดูน้องอ้อมนะคะอยากไปเล่นกับน้องอยากไปหาน้องนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะคือหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวของน้องบ่อพลอย Family นะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวตระกูลบ่อนะคะ ซึ่งเป็นครอบครัวของนาน้องบ่อพลอยนะคะ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ เอาไม่มาแล้วนะคะอยากเป็นช้างป่าไปแล้วนะคะอยากเป็นช้างป่าไปแล้วจ้า อ่าทางนี้ได้ทีนะคะได้ทีแล้ว อ่า พี่บัวนะคะกับน้องอ้อมนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วงช่วงนั้นทำอะไรอยู่ในป่าล่ะลูก มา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  เร็วเร็วมามามา มามามาเอาไม่สนใจนะคะ หนูอยากเป็นช้างป่านะแม่หนูอยากเป็นช้างป่า <laughs> เอาเอา หวงกิน <laughs> ทางนี้เขาก็จูจีดูดีกันนะคะ ทางนี้จูจีดูดีกันจ้า อืมว่ายังไงสุดหล่อของเรานะคะ อ่าตอนนี้น้องอ้อมนะคะ เออรู้สึกจะชอบพี่บัวของเราแล้วนะคะน้องอ้อมนะคะ เออพี่บัวพี่บัวของเราก็ใช่ย่อยนะคะ เอ้ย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 มีจูจีดูดีกันนะคะฝั่งนู้นไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะคะกินอย่างเดียวจ้ากินอย่างเดียวนะคะ โอ้ ไม่มานะคะเรียกยังไงไม่มาค่ะ เรียกไม่มา <laughs> เอามาลูกมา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 ป้าป้าป้า ไปหาแม่เยอะเยอะเยอะพี่บัวไปแล้วนี่พี่บัวไปแล้วลูก ป้าป้าป้า พี่พี่บัวทองจะพาน้องเกเรแล้วนะคะ มาเร็ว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  พี่บัวไปแล้วพี่บัวไปแล้ว เฮ้ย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 ออกมาแล้วออกมาแล้ว อ่ะ พี่บัวทองนะคะ เดินตามติดๆนะคะ เดินตามเด็กหญิงบ่อพลอยของเรานะคะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอีกอ่ะอ้าวอ้าว อ้าว อ้าวอ้าว โอ้ช้างป่าหนึ่งโขลงนะคะเนี่ย <laughs> มีอยู่สี่เชือกด้วยกันนะคะช้างป่าโขลงนี้นะคะ มีสี่เชือกจ้า เฮ้ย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  โอ้ยดูพี่อ้อมนะคะ จะรักจะห่วงน้องมากเลยนะคะ อ่ามาลอกกินของเขาอีกแล้วป้าป้าป้าเรากลับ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  ป้าป้า เด็กๆเอ้ยกลับเข้าที่ลูกป้า กลับบ้านได้ยังอ่ะดูตัวเล็กของเรานะคะ อ่ะป้าป้าลูกป้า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  ป้าเร็วป้า ป้าป้าเดี๋ยวพี่อ้อมจะตามนะเนี่ยเดี๋ยวพี่อ้อมจะตามไปด้วยนะเนี่ย อ่ะ อ่ะป้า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 กลับบ้านกลับบ้าน อืมอ่ะพี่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 อ้อมนะคะดูนะคะ รู้สึกจะติดใจอ่ะพี่บัวของเราเข้าแล้วนะคะจะตกหลุมรักพี่บัวของเราเข้าแล้วนะคะ ช้างป่าโขลงนี้มีด้วยกันทั้งหมดสี่เชือกนะคะแม่แม่ค่ะ ไปหลอกกินของเขาหมดแล้วป้าป้าป้าเราออกมาป้าป้าลูกป้า พี่อ้อมไม่กินเลยนะคะ ให้น้องยืนกินแบบสบายใจเลยนะคะ ป้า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 เรียกไม่ยอมไปอีกนะคะเรียกไม่ยอมไปอีก ป้าป้าป้ากลับบ้านได้แล้วลูก เน่มาล่อกินของพี่อ้อมนะคะ อ่ะป้าป้าป้าอ่ะ มาดูปฏิกิริยาของพี่อ้อมจะเป็นยังไงนะคะเอาอ่ะ น้องบัวพลอยพี่บัวขาวแล้วก็ พี่บัวทองกลับแล้วตอนนี้นะคะ อ่ะป้าป้าป้า ป้าป้าป้า อ่ะพี่บัวทองมาเร็วลูกมา ป้าป้าป้าพี่บัวทองมาเร็ว อ่ะป้าเร็ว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 แล้วนะคะจะไปแล้วไปต่อไม่รอแล้วนะไปต่อไม่รอแล้วนะ อ่า ไปต่อไม่รอแล้วครับ มามาพี่บัวทองมาแล้ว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 พี่บัวทองโอ้โหดู ดูดูดูข้ามของพี่ เอาของพี่อ้อมมากินนะคะ โอ้โหเจ้าเล่ห์จังเลยนะคะพี่บัวทอง อ่าพี่อ้อมไม่สนใจแล้วตอนนี้นะคะยืนกินค่ะยืนกินนะคะ ยืนกินเฉยๆจ้าพี่อ้อมนะคะ อ่าไม่อะไรเอาไว้ไม่อะไรอาวรน้องแล้วนะคะอ่ะของเราออกไปแล้วจ้ามาดูมาชมกันนะคะ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว